สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ <coughs> แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ อ่ะ ผลออกงวดที่ผ่านมา 634826 เนาะแอดก็ให้ 16 นะคะท่านผู้ชมน่าเสียดายมากเนาะเลขเด่นมา 1 นะคะท่านผู้ชมคะก็โอ้ยประมาณนั้นกันเนาะถ้าเลขเด่นมา 2 นะก็จะ ไอ้นี่อยู่เนาะ น่าเสียดายก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สูตรคุณยายเข้าเด่น 8 นะจ๊ะ อ่ะ ขออนุญาตให้เด่น2ตัวนะ สำหรับใครจะ รูดวิ่งนะคะท่านผู้ชมคะเด่น 9 และ 0เมื่อคืนฝันนะคะเมื่อคืนฝันเอาอีกแล้วเราความฝัน ฝันว่าได้กินแตงโมนะคะแตงโม นะคะ แต่ว่าเลขเบิ้ลนะคะก็ระวังเบิ้ลด้วยนะคะงวดนี้ ตามที่แอดทำไว้เนาะ อันนี้ระวังเบิ้ลนะคะสูตรเบิ้ลมาอยู่นะ เบิ้ลให้4ชุดนะคะเบิ้ลให้4ชุด สูตร3ยอดของเราเนาะน่าเสียดายนะคะก็หลุดแต้มนะมา6มา1มา4มา7เนาะก็มา48นะคะ สูตร3ยอดของเรางวดนี้มานะ ตอนนี้ทำอยู่สูตรเดียวนะ ตัวเลขที่มาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะมา9มา2นะคะ แล้วก็มา8นี่คือตัวเลขที่มาแล้วก็มา0 2ตัวนะคะ มาแบบนี้นะคะ แอดฝันว่าได้กินแตงโม ตีเห็นเนี่ย80บ่0นะคะในตำราเดี๋ยวไปดูในตำราหลักเนาะ ก็จะเน้นให้นะคะ เอาอย่างนี้ จับอยู่นี่แหละ4ตัว เพราะว่าจะเข้าหรือหลุดยังไงก็ตามสูตรนะคะท่านผู้ชมคะก็ต้อง เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะจะขอจับ4ตัวเลยเนาะเอาแบบนั้นนะ ดีไหม นะ อ่ะ เราไปวิเคราะห์ไตร่ตรอง ถ้า 0 แอดชอบนะ 20 80 90 นะคะ ถ้าใครชอบ 9 ก็จะมี 92 90 98 อ่ะ 2 จับก็จะมี 28 หมดที่เขียนแล้ว หมดที่เขียนแล้ว ก็จะมี 28 20 28 เพิ่มมาด้วยก็ได้ อ่ะ นี่เพิ่มให้นะ ใครชอบ 2 อยู่นะคะ อ่ะ เด่นนะคะ เด่น 0 และ 9 เราก็ไปวิเคราะห์ดู 0 และ 9 นะ ถ้าเบิ้ลแอดชอบ 22 นะ อันนี้ตามความชอบของตัวเองนะคะ 0 แอดชอบ 20 นะคะ 20 80 นะ แตงโม แอดติ อันนี้คือตามความชอบของตัวเองเนาะ คือแบบตีออกมาให้ค่ะ อ่ะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 27 นะคะ กันยายน 2566 นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีนะคะ